อาหารอันตราย 3 ชนิดที่มีไซยาไนด์ที่คนไทยเนี่ยกินกันโดยไม่รู้ตัวนะกินไปแล้วเสี่ยงตายแล้วก็ผิวแดง โคม่า ตาดำโต ปากมีกลิ่นเป็นอัลมอนด์ขมนะครับนอกจากการที่เราจะโดนวางยา หรือว่าโดนวางก๊าซไซยาไนด์ให้ตายแล้วเนี่ยอาหาร 3 อย่างที่คนไทยชอบกินอันแรก หน่อไม้หรือว่าเมนูหน่อไม้ดิบยอดหน่อไม้นะครับ ใครชอบทำกินเป็นประจำนะ ผ่านความร้อนก่อน 2 ครับ หัวมันสำปะหลังดิบ cassava and potato root ที่ดิบนะส่วนใหญ่จะเป็นเคสวัยรุ่นไปขุดมากิน หรือเด็กไปขุดมากิน แล้วก็ตายนะ3ครับจะเป็นพวกถั่วอัลมอนด์ปริมาณมาก หรือจะเป็น lima bean ใครกินเมนูเหล่านี้นะครับ ระวังให้ดีๆนะ ต้องปรุงสุกก่อนเสมอเลยนะถ้าเกิดคุณมีอาการอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ผิวแดงนะปากมีกลิ่นเหมือนอัลมอนด์อ่อนเพลีย เหนื่อยล้าไม่มีแรง หน้ามืดคลื่นไส้อาเจียน ถึงขั้นหมดสติแล้วก็ตายเนี่ยรีบโทรหาให้รถโรงพยาบาลมารับเลยนะเพราะอยู่บ้านรักษาไม่ได้นะครับ